อ่ะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะไม่รอช้าข่าวต่อไปค่ะ
ถึงคุณจั๊กจั่นเลยนะสำหรับเรื่องราวตอนนี้ของคุณจั๊กจั่นในเรื่องของการแต่งงานหลายคนก็จับตามองเพราะว่าในเรื่องของดราม่าก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่อาจจะยังไม่ผ่านพ้นเรียบร้อยเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการที่มีการฟ้องกันด้วยนั่นเองอยู่ในขั้นตอนของคดีความนะคะแต่ว่าในเรื่องของการจัดงานแต่งงานทุกอย่างก็ยังคงดำเนินต่อไปในเรื่องของความหวานก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ
คดีความ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณจั๊กจั่นออกมาเผยโมเมนต์หวานๆนะคะที่มีการเปิดเผยการ์ดที่เขียนด้วยลายมือของหนุ่มเคโดยข้อความนะคะมีการเขียนเอาไว้บอกว่าขอบคุณที่จับมือกันขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันขอบคุณที่ไว้ใจกันขอบคุณที่เชื่อใจกันขอบคุณที่รักกันนะคะก็ทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นภาพแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหอิ่มอกอิ่มใจยิ้มปริ่มใจตามไปเลยก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะว่า
อืม อิจฉาแหละ ครับ
อืม
เออคู่นี้เขาก็รักกันดีเหมาะสมกันดีแล้วก็รู้สึกดีใจแทนคุณจั๊กจั่นที่เจอความรักดีๆกับเขาสักท
อื
ี
อืม
มจั๊กจั่นนี่ก็
อืม ผ่านมา
ชีวิตในชีวิตในวงการบันเทิงเนี่ยจริงๆจั๊กจั่นเขาอยู่ Exact ตอนนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ตอนนั้นเขาเป็นแฟนกับโบเนาะ
โอ
โบโบ้โอไอโออะไรวะโอไอ
ที่เป็นพิธีกรใช่ไหมแม่
เออน้องโบน่ารักน่ารักอ่ะ
โบธนากรเหรอ
เออเขาเป็นแฟนกับ
อืม
อ๋อ
โบแล้วก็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 เฉยๆนะฮะเพราะว่าเขาเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยกัน แล้วก็
อืม
จำได้ว่าวันนั้นช่วงนั้นฝนกำลังจะตก อยู่ๆ โต้งโต้งส่งหมายมาโต้งโต้งเอ็กแซกส่งโต้งน่าจะเป็นโต้งนะใส่แว่นคนใต้ส่งหมายมาบอกว่า
อา ครับ
มาที่กองถ่ายด่วนจะมีแถลงข่าวจั๊กจั่นจากกับชาคริต
อืม
เป็นนั้นพี่เต๋อไม่ได้ไปเพราะต้องทำรายการตัดส่งช่องห้า
อืม
ก็ส่งน้องไปได้แถลงละครเหรอ
อืม
เขาบอกไม่ใช่นะพี่เต๋าเขาบอกจะเป็นข่าวใหญ่
อืม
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 จะแต่งงานกันเหรอเดากันเล่นๆนะฮะ
เออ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 
เออว่ะ <laughs> แต่งจริงๆเออ
แต่งจริงๆ อ
อืม
เขาจะมั่นกันืแต่งงานกัน
ม โอ้โอ้
ตอนนั้นเราก็ตกใจ
ก็ไวมากทุกอย่าง
เออแล้วเราก็ขุดคุยว่าคู่นี้อะไรยังไงกันสารพัดสารเพนะฮะ
อืม
จันมันก็มันก็ดูมีความสุขสักพักหนึ่ง อยู่ๆเลิกกัน
เออ
อันนี้เล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีหมายมาจากโต้งเหมือนเดิม
อืม
<laughs> โต้งบอกว่าสัมภาษณ์ชาคริตที่ สวนหลวงรเก้า
ครับ
สวนหลวงรเก้าพี่เต๋าไปเองเลย
ค่ะ
คริสเล่นละครของ Exact อยู่ตอนนั้น
อืม
พี่เต๋านั่งติดกับคริสเลยนะ
อืม
นั่งติดกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่งสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ก็มีพี่เต๋าจอยดาวกระจายแล้วก็มีอีกหลายคนนั่งอยู่รอบเลยสัมภาษณ์ทีวีเนี่ยแหละ ฟังไม่รู้เรื่องเลยชาคริตพูดเลย
อ้าว เหรอ แล้วแม่มาถอดเทปยังไงเนี่ยแล้วแม่มาถอดเทปยังไง
ฮะ ไม่ต้องไปถอดเทปฉันถามคุณจอยคุณฟังรู้เรื่อง
แล้วเขาฟังรู้เรื่องกันไหม
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
พูดในลำคอ
สรุปวันนั้นคือยังไงแม่ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ก็ตัดปล่อยยาวฟังรู้เรื่องก็ไม่เรื่องก็เป็นเวรกรรมของคนดูแล้วกัน แล้วก็จันก็มาอยู่ช่องเจ็ด
เออ
นะฮะ ก็เราก็เฉยๆเพราะว่าเขาก็มาอยู่ช่องเจ็ดอยู่ Exact แล้วก็มาอยู่ช่องเจ็ดเขาเป็นนางเอกช่องเจ็ดอ่ะก็ดีขึ้น
ครับ
สักพักก็มาเจอข่าวเนี้ย
อืม
แล้วสักพักใหญ่ๆอันนี้เล่าย้อนหลังให้ฟังอีกรอบนะฮะ นักข่าวก็โทรมาหาพี่เต๋าเต็มเลย
อืม
แม่รู้เรื่องนี้มีคนบอกหนูบอกใครบอกแกว่าฉันรู้เรื่องอะไรเรื่องอะไรวะ เรื่องเนี้ยเรื่องพี่จันนี่แหละว่าแฟนเขามีมือที่สามอะไรเป็นโรคใบที่
โลกใบที่สองตาล
เออใบที่สอง
อืม
ทิพย์
ใบที่สองคืออะไรวะ
อืม
อื
<laughs> ยังไม่รู้เรื่อง
มแม่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
เออ
เพราะฉันตามข่าวอีนี่อยู่
ใคร เอาเหรอ
เออ
อ่ะก็คนละคนกันไม่เกี่ยว
อืม
เพราะมันขึ้นด่าฉันกับหลายๆคนอยู่ไงฉัน
กัน เอ
เออ
กำลังตามข่าวมันอยู่ไง
า เอาเขาก็โยงไงใช่ไหม
เออ
แล้วเขาบอกโน้ยไม่มีหรอกฉันไม่รู้เรื่องเรื่องไอ้จันเรื่องอะไรวะฉันไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
สักพัก เขาบอกครับของมันบุ๋มมาบอกถามพี่เต๋าอีเต๋ารู้หมดอีเต๋ารู้เรื่องเนี้ย
เออ
โอ้
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องกำลังตามข่าวอีนี่อยู่ไม่ได้ตามข่าวไอ้จันเลยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ งงเลยนะ เออ
แล้วพักโทรมาเต็มเลยเจอแจ็คกะลินเออพี่เต๋ายังไงอะไรวะ
เออ
โอ้
พี่แจ็คก็ถาม
ทุกคนถามหมด
กระทั่งถึง
จนพี่หนุ่มกรรชัยโทรมา
เออ
ค่ะ
เออเต๋าเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอ่ะพี่ข่าวอะไรหนูมีคนโทรมาหนูเยอะมากเลย
ก็คืองงมาก
งงมากสรุปว่า
ไม่รู้
อืม
ดึงเต๋าเขาไปเกี่ยวในหมายฟ้องมีชื่อพี่ด้วยนะ
เรื่อง จะฟ้องใช่ไหม
อ๋อแต่แม่ไม่ฟ้องใช่ไหม
ไม่ได้ฟ้องแม่คือหมายความเขาเอาอ้างชื่อแม่ไป
อ๋อเข้าใจ
เอ อ
แม่ถูกทำร้าย
ละ
เชื่อไหมว่าคนชื่อคนคนนี้แม่ไม่เคยเจอเขาเลยหรืออาจจะเคยเจอเห็นไกลๆแต่ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขา
อืม
เพราะว่า
ที่เป็นผู้จัดการเนี่ยใช่ไหมแม่
ไม่เคยยุ่งกับผู้จัดการผู้จัดการดาราที่สนิทที่สุดคือมีแค่คนเดียว
ใครคะ
คือ
พี่เอสุภชัยซึ่งพี่เอเขาก็ไม่ค่อยจะโทรมา
อ๋อ อืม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 
คุยแต่เรื่องสเปเหระเรื่องตลก
ค่ะ
เขาไม่ค่อยโทรมาเรื่องพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออ เนี่ยแล้วเขาบอก
เพราะฉะนั้นแล้วแม่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ฉันไม่รู้เรื่อง
เออแม่ไม่รู้เรื่องอืม
ฉันไม่รู้เรื่อง สรุปสุดท้ายก็ฉันไม่รู้จริงๆนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เจอทนายนิด้าที่ช่องอีกช่องหนึ่ง
อืม
อืม
ก็บอกโอ้เธอก็โดนไม่ใช่เหรอ
อืมอืมอืม
ทนายก็บอกฉันก็โดนฉันก็โดนโดนเหมือนกันหมด
อืม งงเหมือนกัน
โดนหมด
งง
ทนายยังโดน
แต่เขาไม่กล้า
ไปเลย
เลย
โทรหาฉันไง
ทำไมอะคะ
เขาโทรหานิด้าไง
อ๋อ
เขากล้าโทรหานิด้าแต่เขาไม่กล้าโทรหาแม่ไง
อืม
แม่ก็บอกว่าเขาบอกว่าจะโทรหาแม่คนชื่อตาลจะโทรหาแม่ประมาณบ่ายโมงวันนี้
อืม เออ
ฉันรอถึงสี่โมงเย็นก็ไม่เห็นมีใครโทรมาเลย
อืมแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้คุณอั้มนันทิยาก็จะฟ้องด้วยเพราะว่าเสีย
เออ
ก็
หาย
ก็เสียหาย
โดน
อัน
เหรอ
ก็โดนเอารูปไปแอบอ้างไงว่าเป็นตาล
นี้โดนเต็มเต็มโดนเต็ม
อ๋
ไง
เต็มใช
เอ่อนั่นแหละ
ออืม
ค่ะ
ก็ฟ้องให้หมดนะฮะ ใครเสียหายก็ต้องร่วมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนั่นแหละกับอดีตผู้
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
จัดการคนนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
อ่ะ โอเค
ก็ก็ สืบกันเหนื่อยแล้วค่ะงานเนี้ยสืบกันสนุกแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเขาต้องไปโอ้เขาคงไปเจอกันที่ศาลนะแม่ว่านะ เวลาเขาสเขาเรียกว่าสืบพยานนะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก่อนที่จะสืบพยานมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไต่สวนมูลฟ้องก่อนเนาะ
อ
ครับ
ไต่สวนมูลฟ้องเขาก็ต้องมาแต่จันคงไม่ไปหรืออาจจะไปพี่ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าเขาจะไม่ไปก็ได้เพราะว่าส่งทนายเป็นตัวแทนเข้าไป
ืม
อือฮึ
ก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าว่าคดีนี้จะจะไปในรูปแบบไหน แล้วก็จะมีการไกล่เกลี่ยกันได้ไหมแต่ถ้าเกิดทางทางเคเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ย ก็ก็ต้องฟ้องกันก็เดี๋ยวจะไปดูว่าไต่สวนมูลฟ้องศาลจะว่ายังไง
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูต่อไป
นะว่าจะรับหรือไม่รับนะฮะก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าเราไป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 ยื่นต่อศาลแล้วศาลจะรับเลยไม่ใช่นะศาลแค่ประทับว่าอ่ะโอเค
เออ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเรียก คู่กรณีมาไต่สวนมูลฟ้องว่าคดีมีมูลหรือเปล่า
อ่า
ถ้าอันนี้พูดถึงคดีทั่วไปนะฮะ
ครับ
ถ้าคดีมีมูลศาลก็จะรับฟ้อง
อืม อือฮึ
แต่ถ้าคดีไม่มีมูล
อ่า
ก็ศาลเขาจะยกฟ้องพอคดีไม่มีมูลปั๊บเนี่ยคดีอีกอีกฝ่ายนึงจะพลิกเลยนะมันจะกลายเป็นฟ้องเท็จ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เป็นประมาณนั้นอันนี้ความรู้กฎหมายใหม่นะฮะ
นะฮะ นะฮะเขาต้องหัดขึ้นศาลนะคะ
อืม
อ่าไม่ขึ้นนะแม่ไม่เอาหรอก
หัดขึ้นศาล
<laughs> เกรงใจใช่ไหมไม่ขึ้นดี
ไม่เอา
ต้องยอมยอมขึ้นศาลแบบแม่เนี่ยแม่แม่ขึ้นหรือแม่ไม่ได้ไปฟ้องอะไรบางคนเข้าใจผิดคิดว่าพี่เต๋ามีคดีเยอะไม่ใช่นะคะ
กว่าเนาะ
เออ
ดิฉันขึ้นไปเป็นพยานให้เขาค่ะ
อ๋อเป็นพย
เออ
เป็นพยานแล้วก็ขึ้นไปเป็นพยานให้เขาแล้วก็
าน อืม
อืม
เวลาขึ้นเนี่ยเราก็จะเจอทนายหลากหลายรูปแบบ
แล้วก็ต้องนั่งฟังใช่
ครับ
อัยการหล่อๆทนายหล่อเราก็เจอมาแล้ว
ไหมแม่ โอ้โห อ๋อ
อืม
ทนายบางคนถามถามแล้วเราแบบอืมใช่เหรอ
อืมอืม
<laughs> ก็เยอะนะฮะแต่ทนายหล่อเคยนะเดินเดินอยู่ที่ศาลเนี่ยอัยการหล่อมากเลย
ค่ะ โอ
เนี่ยแม่เป็นไง
วิ่งไปขอเบอ้ ร์
ขอเบอร์เลย
เอาหล่อขนาดนั้นจะปล่อยไปทำไมล่ะ
เออ ถามถามว่าขอเบอร์ผมทำไมครับ
ไม่ก็ให้
เออ
โอ้
ก็น่าหอเบอร์เป็นนักข่าว
<laughs>
อ้างความเป็นนักข่าวเลย
หล่อหล่อหล่อจริงก็กระเทยเรือกันสามสี่ตัว
เออ เออ
หุ้ยคนนี้หุ้ย
เออวีดไว้กัน
เป็นอัยการเป็นอัยการหล่อหล่อนะคะ
เออ อืมอย่าโดนยกฟ้องนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่โดนยกฟ้องนะ
โดนยกฟ้องนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วเนาะหมดแล้วจริงๆคุณผู้ชมนะวันนี้เราจะติดตามช่องทางเราได้ยังไงบ้าง
<laughs> หมดแล้วครับ มีหลากหลายช่องทางเลยนะฮะ
นี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok ใน ไอ จี ใน Facebook มีหลากหลายช่องทางชื่อนี้ชื่อเดียว
ครับ
เลย
Big Bear Channel เอ่อ
Big Bear
Big Bear ที่แปลว่าหมีใหญ่นะฮะ
ใหญ่
นี่ก็ย้ำเหลือเกินเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ย้ำเหลือเกินนะหมีใหญ่เนาะ
ใช่เขาย้ำเก่ง
กูขอให้เป็นรายการสดแล้วมึงอ่านชื่อเสียงผิดนี่กูจะหัวร้อยฟันร่วงเลย
Big Bear รายการหมีใหญ่
หมีใหญ่
ทำไมต้องต่ำด้วยอ่ะพี่โอม
เออนะฮะ
เอ่อเอาลาไปก่อนครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ